โรงเรียนบ้านเหล่า รัฐราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 2 ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ บนเนื้อที่กว่า 40 ไร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีจำนวน 24 คน เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 252 คน ซึ่งแบ่งเป็นระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 จำนวน 21 คน ระดับประถมศึกษา ป.1 ถึงป.6 134 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 97 คน ภายใต้การบริหารงานของนายชาญณรงค์ จันทร์ป้อม ผู้อำนวยการโรงเรียน สภาพครอบครัวของนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน ผู้ปกครองมีอาชีพเกษตรกรรม รับจ้างทั่วไป หาของป่า ทำงานต่างจังหวัด หลายครอบครัวพ่อแม่แยกทางหย่าร้างกัน รวมทั้งปัญหาสังคม เช่นยาเสพติดเป็นต้น ผลการสำรวจนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปี 2558 พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีอาหารกลางวันรับประทาน บางรายไม่รับประทานอาหารเช้า โดยนักเรียนกลุ่มนี้จะอาศัยข้าวของเพื่อนรับประทาน ในลักษณะการเตรียมอาหารมารับประทานที่โรงเรียน ส่วนใหญ่เป็นข้าวเหนียวใส่กระติบข้าวหรือแอบข้าว พร้อมกับข้าวที่เป็นลักษณะซื้อตามตลาดตอนเช้า เช่น แคบหมู ไส้อั่ว ลูกชิ้น ปลากระป๋อง หมูปิ้ง บางรายเป็นกับข้าวที่ปรุงจากที่บ้าน ซึ่งสาเหตุหนึ่งมาจากผู้ปกครองที่เร่งรีบออกไปทำงานหาเช้ากินค่ำ บวกกับฐานะที่ยากจน ส่งผลให้นักเรียนไม่มีอาหารกลางวันที่มีคุณค่าทางโภชนาการรับประทาน โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง จึงดำเนินการจัดกิจกรรมตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันอย่างจริงจัง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ในฐานต่างๆ เช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ไข่ การทำน้ำส้มควันไม้ การเพาะเห็ด การทำนา การปลูกพืชหลังนา เพื่อมุ่งเน้นเพิ่มวัตถุดิบการประกอบอาหาร ลดค่าใช้จ่ายการซื้อวัตถุดิบ มุ่งเน้นให้นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันทุกคน ทุกวัน ส่งผลให้นักเรียนได้ตระหนักถึงคุณค่าของอาหารแต่ละมื้อ ซึ่งค้นพบว่า นักเรียนรับประทานอาหารเช้าทุกคน และได้รับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียนจัดให้ วัตถุดิบที่ได้จากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน และนักเรียนสมทบค่าอาหารกลางวัน เพื่อช่วยค่าใช้จ่ายประเภทเนื้อหมู การดำเนินการในการอาหารกลางวันในครั้งนี้ ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงขึ้น มีผิวพรรณและแววตาที่สดใส กระฉับกระเฉงในการร่วมกิจกรรม แม้การดำเนินการโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง จะเน้นเรื่องร่างกายของนักเรียนที่ได้รับสารอาหารครบถ้วน ตามคำกล่าวที่ว่า จิตใจที่แจ่มใสย่อมอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ นอกจากมีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวัน ซึ่งเป็นอาหารปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ ตามหลักสุขาภิบาลอาหาร และเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนแต่ละบุคคล ผ่านการจัดรายการหรือเมนูอาหาร โปรแกรมไทยสคูลลันช์ยังเน้นเรื่องการสร้างทักษะชีวิต การทำงานร่วมกัน การมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปัน มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต เกิดประสบการณ์ในการทำงานเพื่อเป็นพื้นฐานในอาชีพสุจริตต่อไป ในปีงบประมาณ 2564 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ โดยนายสมหวังพ่วงบางโพ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ และพันเอกสุชาติพุ่มสุวรรณ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้เล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นเรื่องการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร เพื่อสร้างพื้นฐานชีวิตแก่นักเรียน และได้คัดเลือกโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุงให้เข้าร่วมกิจกรรม ทั้งสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนากิจกรรมเดิม ต่อยอดกิจกรรมโครงการเดิมและกิจกรรมใหม่ ให้กับโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องยั่งยืน โดยดำเนินการผ่านโครงการบวร ร่วมใจสร้างชุมชนคุณธรรม กิจกรรมเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปีงบประมาณ 2564 จำนวน 4 กิจกรรม ได้แก่ การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ การเลี้ยงเป็ด และกิจกรรมการจัดการสหกรณ์ โดยแต่ละกิจกรรมมุ่งเน้นให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนโดยตรง โดยมีการส่วนร่วมของนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา นำผลผลิตที่ได้ ประกอบอาหารกลางวัน ให้กับนักเรียน แบ่งปันนักเรียนไปรับประทานที่บ้าน เพื่อลดค่าใช้จ่ายครัวเรือน กิจกรรมการแปรรูปผลผลิตในฐานเคหกิจ และจำหน่ายผ่านร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนรู้จักการจัดทำบัญชีและการค้าขายเพื่อหารายได้ กิจกรรมการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์เริ่มจากการออกแบบบ่อเลี้ยงปลา ก่อสร้างบ่อเลี้ยงปลา ปัจจุบันเลี้ยงปลาดุกรัสเซียและกบนา โดยมีครูที่ปรึกษาและนักเรียนรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ ดูแลเปลี่ยนถ่ายน้ำให้อาหารปลาและสังเกตปลาอยู่ตลอดเวลา กิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ ดำเนินการออกแบบโรงเรือนและก่อสร้างโรงเรือนปลูกผักกางมุ้ง และการปลูกผักในที่โล่ง เน้นการปลูกผักตามฤดูกาลเพื่อลดการใช้จ่าย และการปลูกพืชผักหมุนเวียน โดยได้รับเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทาน จากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สำนักงานเกษตรอำเภอ และเกษตรจังหวัดแพร่ รวมทั้งการจัดซื้อจากกิจกรรมโครงการของโรงเรียน โดยแบ่งนักเรียนรับผิดชอบในการดำเนินการกิจกรรมดังกล่าว และมีครูที่ปรึกษา กิจกรรมการเลี้ยงเป็ดไข่ ปัจจุบันได้ดำเนินการเลี้ยงเป็ดไข่จำนวน 100 ตัวในโรงเรือนที่ก่อสร้างโดยงบประมาณของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ปัจจุบันให้ไข่เฉลี่ยวันละประมาณ 70 ฟอง โดยทั้งหมดได้นำผลผลิตส่งโครงการอาหารกลางวันและจำหน่ายผ่านร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ให้กับชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่รับการสนับสนุนต่อยอดจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ เช่น การปลูกกล้วยหอม การปลูกผักหวานป่าคู่ต้นแคบ้าน การฝึกอบรมจากวิทยากรและปราชญ์ชาวบ้านด้านองค์ความรู้ต่างๆ
เออ นี่ก็เอาทิ้งกบลูกทิ้งกบ
จากการดำเนินการตามโครงการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนมีกิจกรรมให้กับผู้เรียนอย่างหลากหลายเป็นทางเลือก รวมทั้งได้มีวัตถุดิบในการประกอบอาหารกลางวันแก่นักเรียน และเป็นแบบอย่างกับชุมชนที่จะเข้ามาศึกษาดูงาน ทั้งนี้โรงเรียนยังมีกิจกรรมในการสร้างความมั่นคงทางอาหารแก่ครอบครัวให้กับนักเรียน เป็นกิจกรรมขยายผลนำความรู้ที่ได้รับจากโรงเรียนสู่บ้าน โดยการจัดกิจกรรม ครัวอาหารและครัวยา เพื่อให้ครอบครัวมีอาหารที่ปลอดภัย ลดรายจ่ายครัวเรือนและสร้างรายได้ เป็นแบบอย่างในการสร้างความมั่นคงทางอาหารของครัวเรือนต่อไป ผลงาน รางวัล และความภาคภูมิใจ นอกจากนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 252 คน มีอาหารกลางวันที่ปลอดภัย มีคุณค่าทางโภชนาการ ถูกหลักสุขาภิบาลอาหาร และเพียงพอในการรับประทานทุกวัน โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง ยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สำหรับให้เข้ามาศึกษาดูงาน ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการเกษตรวิถีชีวีพอเพียง ของมูลนิธิยุวสถิรคุณ ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัล MOE Awards ระดับดีเด่น กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลที่ 3 กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ กรมส่งเสริมการเกษตร ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่ 2 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับประเทศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขัน กิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselors งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ผลการสอบระดับชาติ การสอบการอ่าน Reading Test สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบระดับชาติ NT National Test สูงกว่าระดับประเทศ ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง ต้องขอขอบคุณกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ ได้สนับสนุนโครงการดังกล่าว เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง แนวทางความมั่นคงและยั่งยืนให้กับโรงเรียนบ้านเหล่ารัฐราษฎร์บำรุง ในการปูพื้นฐานชีวิต ร่างกายที่สมบูรณ์ให้กับนักเรียน และยกระดับคุณภาพผู้เรียนในทุกมิติ เพื่อสืบสาน รักษาและต่อยอดในการสร้างคนดีให้บ้านเมืองตามพระราชประสงค์ต่อไป